มันความรู้สึกมันแตกต่างกัน เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจ มาใหม่ๆก็เหมือนที่พี่จี้พูดเลยว่าไม่ใช่เดือนนะพี่จี้เป็นปีๆเลยที่โค้ชถามว่า <laughs> โค้ชถามว่าอ่าน้องหญิงมีอะไรจะพูดไหมไม่มีค่ะน้องหญิงมีอะไรจะถามไหมไม่มีค่ะไม่มีคำถามไม่มีคำตอบแล้วก็ ไม่มีคำพูดคือไม่รู้จะพูดอะไร ฟังโค้ชถามว่าเข้าใจไหมเราก็คำเดียวสั้นๆเข้าใจค่ะ ความเข้าใจของทุกคนที่บอกว่าเออโดยเฉพาะตัวหนูนะที่เราบอกว่าเราเข้าใจก็เหมือนโค้ชกับอัพบอกว่าถ้าเข้าใจเราต้องพูดได้ถ้าเข้าใจเราต้องทำได้เราต้องลงมือทำเป็นอะไรเงี้ย เออ เมื่อก่อนคำว่าเข้าใจมันเหมือนเกราะป้องกันตัวเองนะ <laughs> เกราะป้องกันตัวเองว่าเข้าใจเพื่อที่ จะไม่ให้คนถามเราต่อไงจะไม่ให้โค้ชกับอัพถามเราต่อหรือพี่ๆในห้องถามเราต่อว่า เอ่อทำไมไม่เข้าใจอะไรเงี้ยคือถ้าเราตอบไปว่าเข้าใจทุกคนก็จะไม่ถามเรา เราก็เลยเลือกใช้คำพูดว่าเข้าใจค่ะเข้าใจตลอดแต่ เข้าใจและทำไม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวะ <laughs> เข้าใจอย่างเดียวเออพูดกับคนก็ไม่เป็น มันก็เลยกลายเป็นเกราะป้องกันตัวเองว่าไม่ให้เขาถาม แต่ถามเชื่อว่าคนรู้ไหมรู้ทุกคนรู้อัพรู้ว่าเราคำว่าเข้าใจของเราอะ จริงๆเราไม่ได้เข้าใจละถ้าเราเข้าใจจริงๆเราต้องพูดเป็นต้องทำได้ต้องกล้าที่จะ แสดงออกอะไรเงี้ย นั่นมันเป็นแค่เขาเรียกว่าอะไร คำแก้ตัวของคนที่ไม่อยากพูดไม่อยากบอกว่าเฮ้ยตัวเองโง่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออมันมันเป็นคำแก้ตัวแบบ ให้ดูดีอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้าใจ ถ้ามันเข้าใจจริงๆมันจะไม่มีทางตันสำหรับคนที่เข้าใจนะ มันจะไปได้เหมือนหนูวันเนี้ย ก็ไม่แน่ใจว่าไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่มันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ตัน มันคุยได้กับทุกคนแล้วเหมือนที่พี่จี้บอกเลยคนที่เราไปคุยด้วย มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าคนที่เราไปคุยกับเขาแล้วเขาจะเอากับเราร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าหนูไปคุยกับสิบคนแล้วสิบคนมาสมัครชวงโฮแล้วก็ทำชวงโฮร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะคือแปลก แปลกแล้วก็แบบเออหนูเจ๋งเกินไปแล้ว <laughs> แต่ถ้าหนูไปคุยกับคนสิบคนได้มาสักคนนึงเขาเข้าห้องมาสักคนนึงอย่างเงี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจว่าเออเราเราสามารถส่งต่อได้เว้ยอะไรเงี้ย การที่ไปคุยกับคนโอเคหนูคุยทุกวันพูดทุกวัน เอาบ้างไม่เอาบ้าง ฟังเราบ้างไม่ฟังเราบ้างถ้าคนที่เราคุยให้เขาฟังแล้วเขาฟังมันก็เป็นเอ่อเขาจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาหนูก็ถือว่าเป็นประสบการณ์สำหรับหนูนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเขาก็ฟังเราถึงเขาจะตัดสินใจว่าจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาแต่เขาทำให้เราได้พูดไงเขาทำให้เราได้ฝึกเขาทำให้เราได้รู้ว่าเวลาเราพูดไปแล้วเฮ้ยเรามี ขาดตรงไหน หรือเราใช้คำพูดไม่ถูกยังไง เราเรียนคำพูดไม่ถูกยังไง มันได้ฝึกตัวเอง คนฟังอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเขาฟังแล้วเขาจะ เข้าใจเราไหม หรือว่า สนใจในสิ่งที่เราพูดไหม ที่แน่ๆคือเราได้พูด เราได้รู้ตัวเราเองว่าเราทำแล้วมันผิดยังไง มันถูกยังไง เราก็ได้กลับมาแก้ไขตัวเรา คนใน สิบคนที่เราคุย อาจจะมีแค่คนเดียวที่ฟังแล้วก็ เดินตามเรามา แต่อีก เก้าคนเขาไม่เดินตามเรามาไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นครูของเรา ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเราที่เราได้ไปพูดได้ไปเล่า ไม่ท้อนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อน ไปพูดกับคนนี้ก็แล้ว คนนั้นก็แล้ว ไม่ไม่มีใครสนใจเราเลย โอ้ เราจะไปต่อได้ไหมเนี่ย เราจะทำต่อได้ไหมเนี่ย สงสัยธุรกิจชงโฮมไม่ใช่ทางเรา เพราะว่าเราพูดไปไม่มีใครฟังเราเลย ไม่มีใครสนใจเลย ไม่มีใครอยากมากับเราเลย มันจะรู้สึกว่าจะไปต่อยังไงดีวะ จะ <laughs> จะทำต่อยังไงดี มันมันไม่เก่งเหมือนอาร์ฟอะมันไม่เก่งเหมือนโค้ชอะคุยกับใครเขาก็สนใจหมดเลย ความรู้สึกแบบนี้มันก็จะ หายไป มันจางไป มันแบบ อย่างน้อยๆฉันก็ได้พูด อย่างน้อยๆเราก็ได้พูด ได้ ได้บอกเขา คนนี้ไม่ฟังเราก็ไปคุยกับคนอื่น ในทุกๆวันเราก็ได้เจอผู้คนมากมาย ได้เจอ คนหลายประเภท มันก็เลยไม่ไม่ตันอะรู้สึกว่าเราคุยได้กับทุกคนเสมอ มันเหมือน อืมความรู้ที่อยู่กับเรา มันไม่มีใครเอาไปได้ อย่างที่โค้ชบอกเลย เรียนไว้รู้ไว้เรา ไปเจอสถานการณ์ไหน มันสามารถเอามาใช้ได้ตลอดเวลา ถ้าความรู้อยู่กับเราค่ะ เพราะฉะนั้นหนูเลย เออ พอ เริ่มเข้าใจเริ่มรู้ มันเลยเริ่มมองเห็นคุณค่าของคำว่า เข้ามาในห้องนี้นะ <laughs> เข้ามาอยู่ในทีมนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือมัน มันเริ่มสบายใจที่จะเข้ามาเรียนรู้จากที่เมื่อก่อนแบบ เข้าไปในห้องก็เสียเวลา <laughs> ครูว่าอะไรเงี้ย คือ <laughs> เสียเวลาฟังแล้วมันไม่เห็นได้อะไรเลย แต่พอเรามีประสบการณ์ในการไปพูดไปคุย แล้วก็รู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราได้ความรู้มาจากไหน เราตุนไว้ได้ยังไงอะไรเงี้ย มันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าโอเค ห้องมีความสำคัญกับเรา โดยเฉพาะโค้ชมี <laughs> โค้ชกับอัพมีความสำคัญกับเรามากๆ แต่พี่ๆในทีมก็มีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าการที่เราเชิญคนเข้ามาแล้ว มีการต้อนรับที่อบอุ่น มีการต้อนรับที่แบบ เป็นกันเอง คนใหม่ก็จะทำให้เขารู้สึกว่า เออห้องนี้อบอุ่นเว้ย ห้องนี้ต้อนรับดีเว้ย ห้องนี้ เขาดีอะไรเงี้ย มันเป็นผลบวกอีกหนึ่งผลที่คนที่เข้ามาแล้วเขา พรุ่งนี้เขาอยากจะมาต่ออะไรเงี้ย มันก็อยู่ที่ทีมด้วยค่ะว่าการเข้ามาแล้วทำให้คนต้อนรับอบอุ่นเหมือนตัวเราอะ เราไปเข้าห้องไหน เคยเข้าไปห้องนู้นห้องนี้แล้ว มีความรู้สึกว่า เฮ้ย กลุ่มนี้ไม่เห็นมีใครทักกูเลยว่ะ <laughs> เออ มัน ก็เป็นนะแบบเอ้ยห้องนี้เขาไม่เห็นมีคุยอะไรกันเลยวะคือความรู้สึกเรายกความรู้สึกพวกนั้นจากตัวเราไปเปรียบเทียบแล้วเราจะรู้ว่าเออการเข้าไปในห้องของแต่ละห้องมันก็จะ เราก็จะมองคนที่เขาอยู่ก่อนใช่ไหมว่า เขามีความรู้ขนาดไหน เขา พวกเขาเป็นกันเองไหมพวกเขาทักทายกันยังไงมันเป็นผลเลยนะหนูไปห้องมีอยู่ห้องนึงโอ้โหทุกคนรวมกันสวัสดีน้องหญิงสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับค่ะคืออบอุ่นน่ะดูแล้วแบบโอ้โหทุกคนต้อนรับดีอะไรเงี้ยคือเกี่ยวเราทักเราแทบจะทุกคนคนสองร้อยกว่าคน แต่ก็เคยเข้าไปในอีกห้องนึง ไม่มีใครทักหนูเลย แค่คนที่พาเราไปแล้วบอกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับน้องหญิงนะคะ โอ้ห้องนี้ เขา เขามีแค่นี้เหรออะไรเงี้ยคือ ธุรกิจใครธุรกิจมันอย่างนั้นเหรอแบบ ใครพามาก็คนนั้นรับผิดชอบเองอะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกเออแตกต่างกัน ก็กลับมาที่ห้องเรา พอเราเห็นเราพาคนเข้ามาใหม่แล้วมีพี่ๆคอยต้อนรับให้เรา คอยพูดให้เราแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้เราเออเรารู้เริ่มรู้สึกถึงพลังทีมเริ่มเข้าใจคำว่าทีมเอาจริงๆเมื่อก่อนหนูไม่เข้าใจคำว่าทีมนะ แล้วก็ยิ่งในแบบเครือข่ายด้วย อย่างสมมติหนูกับพี่จี้อย่างเงี้ยเออมันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรต่อกันแล้วมันจะเป็นทีมได้ยังไงวะ <laughs> และเขาทำก็คือเราก็ไม่ได้อะไรเราทำเขาก็ไม่ได้อะไรแล้วมันจะ มีความเขาเรียกว่าอะไร เออมันไม่หนูไม่เข้าใจอะว่าพี่พี่จี้จะมาทำอะไรให้หนูได้ แล้วหนูจะไปทำอะไรให้พี่จี้ได้ แต่วันเนี้ยเข้าใจแล้วว่าเออพี่จี้ก็ทำให้หนูได้หนูก็ทำให้พี่จี้ได้ นี่แหละเวลาที่เราพาคนเข้ามาใหม่อะเราจะเข้าใจค่ะแล้วก็เออความรู้จากห้องนี้ บอกเลยว่าสำหรับหนูมีค่ามากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอดค่ะน้องหญิง
ผมไม่เข้าใจ สูตรสำเร็จ นะครับผมไม่เข้าใจสูตรสำเร็จ พอบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมเริ่มเข้าใจสูตร สมาชิกทุกท่านผมนอนอยู่บ้านเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าอมยิ้มครับ อมยิ้มเลยครับ ถามว่าผมเข้าใจสูตรสำเร็จแล้ว ผมเข้าใจวิธีการเขียนแผนแล้ว ผมจะทำอย่างไร ให้ผมมั่นคง มีรายได้เป็น passive ครับ ผมจะทำอย่างไร แต่พอผมมาดูสูตรสำเร็จครับทุกคน พอผมเข้าใจผมรู้จริง ผมตอบตัวผมได้เลยว่า อ๋อไม่ยากครับ ผมอย่างน้อย มีสายงานอีกสายหนึ่งเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มั่นคง ผมก็มีรายได้เป็น passive ครับ มีหลายบริษัทมาสปอนเซอร์ผมนะ บางบริษัทมาสปอนเซอร์ ผมก็ฟัง พอฟังจบผมถามเขาว่า ให้ผมทำอะไรตอนเขาบอกสมัคร ผมบอกว่าถ้าจะให้ผมสมัครไหนตอบหน่อยซิว่าแผนที่คุณให้ผมดูเนี่ย สินค้าคุณดีหาคนอย่างนี้แต่ คุณทำ อย่างไรเริ่มต้นอย่างไรถึงจะมั่นคง เป็นธุรกิจที่ หยุดทำแล้วรายได้อย่างอย่างได้สม่ำเสมอ คำตอบคือเขาเขาบอกว่าเขา ยังไม่รู้ ผมก็เลยตอบไปว่า สมัครได้ ถึงแม้คุณจะออกค่าสมัครให้ก็สมัครไม่ได้ เพราะผมไม่เห็นโอกาส ที่จะเป็น รายได้มั่นคง ที่หยุดทำรายได้ก็ยังได้อยู่ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาดูสูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จนะครับ วันนี้เวลาคุยกับผู้คนในสูตรสำเร็จ เวลาการที่เราจะแนะนำทางธุรกิจ ที่เรียกว่าเปิดวิสัยทัศน์เนี่ย ผมไม่ได้เปิดด้วย เงินมหาศาลนะครับ ผมไม่ได้เปิดด้วยเป้าหมายรายได้หลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน แต่ผมเปิดให้ดูในชีวิตประจำวันว่า ถ้าคุณใช้วันละ สองพัน ใช้วันละ สามพัน ถ้าคุณใช้วันละหมื่นได้ คุณถือว่าเป็น อิสระ อิสรภาพ จริงไหมครับ ในเมื่อมีอิสรภาพคุณจะเอาเงินนี้ ไปดูแลสุขภาพ คุณจะเอาเงินนี้ไปท่องเที่ยว คุณจะเอาเงินนี้ ไปอยู่ที่ไหนในประเทศไทย หรือในโลกใบนี้ คุณใช้วันละหมื่นเดือนหนึ่งสามแสน คุณทำอะไรได้บ้าง ถ้าผมแนะนำนักธุรกิจคนใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่ ผมจะถามเขาอยู่เสมอว่า เรียนอะไรมา ตั้งใจทำอะไร อนาคตเงินเดือนที่จบปริญญาตรีได้เท่าไหร่ เขาก็จะตอบบอกว่า หมื่นห้ายังไม่ถึง ปริญญาโทได้เท่าไหร่ สามหมื่นยังไม่ได้ ปริญญาเอกเท่าไหร่ ห้าหมื่นยังไม่ได้ แล้วกว่าจะจบปริญญาตรีใช้เวลากี่ปีเขาบอกยี่สิบปี ปริญญาโทอีกสองปี นะครับถึงสามปีเป็นยี่สิบสามปี ปริญญาเอกอีกปีนึงเป็นยี่สิบสี่ปี ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ในการเรียนปริญญาโทปริญญาตรี ปริญญาโทปริญญาเอก ล้านหนึ่งพอไหมเขาจะตอบเองว่า ล้านหนึ่งไม่พอ เมื่อเขาตอบว่าล้านหนึ่งไม่พอ เราเสนอความคิดเข้าไปว่าถ้าเขาต้องการมีรายได้พื้นฐานหนึ่งแสนบาท เขาต้องทำอย่างไร ก็ต้องขอบคุณผู้นำในอดีต ที่ผมเป็นคนหาว่าเขียนแผนอย่างไร พาแผนอย่างไร จนมาถึงวันนี้มันทำให้ผมเนี่ยต้องแสวงหาค้นหาว่าเขียนแผนอย่างไร ที่นำไปสู่เป้าหมายความสำเร็จ เขียนอย่างไรที่จะทำให้เราผ่าแผนให้เขาเห็นว่า คุณแค่ทำตามโปรเจกต์กาแฟถ้วยใหม่สองกล่อง คุณก็มีรายได้อย่างน้อยหกหมื่นและคุณได้ไปเที่ยวต่างประเทศกับบริษัทชมถามว่าเวลาเราแนะนำคนใหม่ เรากล้าเขียนแผนไหม เรากล้าตอบคำถามเขาไหม นี่คือคำตอบทั้งหมด เป็นสิ่งหนึ่งที่แสวงหาอยู่ และวันนี้ผมตอบกับทุกท่านและสมาชิกทุกคนด้วยความมั่นใจว่า ใครมาชวนผม ผมถามอยู่คำเดียวว่าสินค้าเขาดีไหม ผมผมไม่ถามเรื่องสินค้าเขาดี แต่ผมถามเขาว่าคุณจะทำอย่างไรให้มีรายได้มั่นคง วันนี้ผมถามอย่างนี้ถ้าอธิบายอะไรผมไม่ได้ ผมก็บอกว่าผมไม่สามารถสมัครเป็นสมาชิกกับคุณได้ นี่แหละเป็นวิธีการที่อาจจะสปอนเซอร์มาสามเวลากลับเขาไม่กลับไปเลยแต่กลับมาอยู่กับผมหมดเพราะเวลาผ่าแผนเวลาเขียนแผนแล้วแผนของเราชี้ให้เขาเห็นได้หมดเลยว่าแผนของเราไม่ต้องลำบากวิ่งไม่ต้องลำบากเหนื่อยไม่ต้องไปขายสินค้าแต่ขายอะไรครับขายเป้าหมายครับแผนขายวิสัยทัศน์ครับมุมมองนะครับและสินค้าทุกทุกชนิดที่ใช้เนี่ยไม่บังคับให้ซื้อกลับไปเก็บที่บ้านให้ใช้กับชีวิตประจำวันผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเข้าใจสูตรสำเร็จอย่างเข้าใจและถูกต้องอย่างดีแล้วการสปอนเซอร์การแนะนำคนใหม่เข้ามาผมเชื่อได้เลยว่าทุกคนทำได้และที่จะมีประโยชน์มากกับห้องนี้ก็คือคุณอยากได้หกหลัก คุณเรียนรู้ คุณเข้ามาเรียนวิชานี้ วิชาทำเงินของคุณ เรียนที่ไหน เรียนที่ห้องนี้ครับ เรียนเวลาไหน คุณเลือกเลยครับ เช้าเก้าโมงถึงเที่ยง บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็น หรือเข้ามาห้องสุดท้าย สองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
ถ้าวันนั้นที่ร่างกายนกแย่แล้วนกถอย นกก็คงไม่มาถึงวันนี้ที่จะได้รู้อะไรที่มันเยอะมากกว่านี้ แล้วอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปอะค่ะโค้ชบอกตรงว่าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ที่ดึงนกมาถึงได้ขนาดนี้ โดยเฉพาะอัพคนธนันนะคะ แล้วก็น้องหญิง จนได้มารู้ถึงขั้นขนาดนี้ ถึงแม้ยังไม่เก่งนะคะ แต่จะจะทำให้ดีที่สุดค่ะ กับเอ่อ เอ ซี ซี ทีมบ้านโป่งค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะอัพโค้ชแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ
ครับ
ดีใจนะคะที่ได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับทุกคนนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอาร์ตคนธนานแล้วก็น้องหญิงนะคะพี่สุกัญญานะคะพาเข้ามานะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ก็จะพยายามเรียนรู้ให้มากที่สุดแล้วก็ลงมือทำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยุมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับดูแล
การพัฒนาแล้วก็ดีใจกับน้องหญิงที่ทำได้ไปได้สู่เอได้สำเร็จ แล้วก็ตั้งใจของเขาก็ประสบความสำเร็จได้ดีค่ะ แล้วก็ทำงานได้แบบรู้สึกว่าเขาพูดได้เก่งแล้วก็ชัดขึ้น ความรู้ว่าเออเขาสามารถสื่อสารให้กับคนที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แต่ก็ทำให้เขาเข้าใจได้ ก็ดีใจมากค่ะที่เข้ามาในส่วนหนึ่งของครูตอนนี้ว่าก็ต้องทำให้ได้ จะตามค่ะ จะตามน้องๆไปน้องไปแล้วก็อันไหนที่ไม่ได้ก็จะเข้ามาเรียนรู้ทุกวันค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะโค้ช
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
วัชรพงศ์พูนศรีธนานนท์นะคะ ก็เยี่ยมนะคะ ทุกไอเดียนะคะบรรเจิดนะคะเลิศอยู่แล้วนะคะ ลงมือทำผลลัพธ์ก็เห็นทุกวันเนาะเห็นผลลัพธ์ทุกวันนะ เห็นแบบทุกคนตื่นตัวตื่นเต้นแล้วก็แบบสปอนเซอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าใจมากขึ้นอ่ะ แล้วทีมก็รู้สึกแบบเหนียวแน่นแข็งแกร่งกลมเกลียว แล้วก็มี ความคิดเป็นแบบเห็นไปด้วยกันทางที่ทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็แบบ ปลื้มใจที่สุดเลยปรบมือให้นะคะทีมนะคะทุกคนเลยนะคะ ก็ดีใจขอบคุณนะคะ ขอบคุณอะไรที่ทำให้แอนนี่ได้มารู้จักนะคะกับบริษัทชวงโฮแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของชวงโฮผลิตภัณฑ์ดีๆที่ดูแลให้แอนนี่นะสวยแล้วก็แข็งแรงแล้วก็มีความสุขแล้วก็มีรายได้นะคะหนึ่งล้านบาทต่อเดือนขึ้นไปนะคะอุ้ยเลิศมีความสุขนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับอาจารย์วัชรพงศ์ พูนศรีธนานนท์นะคะซึ่งท่านก็เป็นทั้งครูเป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งที่ปรึกษานะคะทั้งแบบ เรื่องของงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวนะคะก็ดีใจภูมิใจนะคะที่ได้รู้จักกับบุคคลที่มีคุณภาพศักยภาพอุ้ยเลิศค่ะภูมิใจนะคะก็ดีใจนะคะที่ได้รู้จักทีมของ เอ ซี ที Group นะคะวันนี้รู้สึกแบบว่ายิ่งยิ่งอยู่ยิ่งได้รู้จักยิ่งมีความสุขนะคะอันนี้อันนี้จะสร้างความสุขจากภายในนะคะสร้างความสุขไปสู่ความสำเร็จนะคะถ้าสุขจากข้างในแล้วข้างนอกมันก็จะแบบ happy ไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะการเงินการเงินสำคัญไหมสำคัญมากนะคะแต่ถ้าไม่มีความสุขเงินมันก็ไม่มา ก็เลยไม่อยากอยู่กับคนที่ไม่มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากมีเงินนะคะต้องทำตัวให้มีความสุขตื่นเช้ามาทำสวยๆหล่อๆนะคะ กินผลิตภัณฑ์ของเชียงโฮ ด้วยนะไม่ใช่ทำอย่างเดียว ค่ะก็ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะ มากมากมากเลยนะคะ I love you นะคะ I love you I love you.
เมื่อวานสระผมตอนเช้า เมื่อคืนก็สระผมตอนเย็นเพราะว่าอะไร อันนี้ทำสีผมนะคะ ปิดผมนะคะ ปิดผม ปิดผมนะคะ ปิดผมอะไรแอนนี่ ปิดผมขาวค่ะ รุ่นนี้ต้องมีผมขาวนะคะ ผมขาวไม่ใช่อยู่ดีๆจะได้มานะคะ ต้องใช้เวลานะคะ ในการอยู่บนโลกใบนี้หลายๆปีถึงจะได้มีนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสมีผมขาวได้นะคะ ไม่นะคะ แล้วก็เมื่อคืนแอนนี่สระผมใช่ไหมคะทุกคนดูสิ อันนี้ก็สระผมด้วยอะไร นี่เลยนะคะ นี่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 วีแคร์ตัวนี้นะคะแชมพูตัวนี้สูตรเย็นนะทุกคนสระและเย็นหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ช่วยขจัดรังแคด้วยป้องกันรังแคด้วยนะตัวนี้ ใครที่มีปัญหาคันหนังศีรษะหรือว่าเป็นรังแคก็ตัวนี้ไปใช้เลยนะจ๊ะทุกคนตัวนี้ไปใช้เลยนะ อ่าแล้วก็ใครที่มีปัญหาผมแห้งนะคะผมแห้งผมไม่นุ่มไม่ลื่นผมไม่เป็นสปริงไม่เป็นสปริงไม่เป็นสปริงไม่นุ่มอะค่ะ คือไม่รู้สึกแบบเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงมีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาตัวนี้ไปใช้นะคะใช้แล้วจะทำให้ผมมีน้ำหนักนะก็เงางามนี่ของผมอันนี้นี่เป็นสองสีเพราะว่าตอนแรกที่ทำสีดำเข้ม แล้วก็เปลี่ยนใจนะคะจะมาทำสีน้ำตาลนะคะก็ต้องทนนิดนึงเพราะว่าอันนี้ไม่ฟอกแล้ว ถ้าเราฟอกก็จะเป็นสีเดียวใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่านี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะก็จะเป็นผม ทูโทนนั่นเองนะคะเออ ก็สวยดีนะคะเป็นแฟชั่นเพราะว่าเราเป็นผู้นำแฟชั่น <laughs> ที่ไหนได้ <laughs> เนี่ยค่ะเราก็ใส่เข้าไปนะคะทุกคน ถ้ายาสระผมดีนะคะสระออกมาผมก็จะรู้สึกแบบรู้สึกได้เลยอะว่าผมเรานี่คือแบบจะนุ่มจะลื่นแล้วก็จะมีน้ำหนักเป็นสปริงนะคะทุกคนเป็นสปริงเด้งดึงเด้งดึงเลยนะคะทุกคนนี่แล้วก็เรายิ่งมาใส่ตัวนี้นะ ซีรั่มตัวนี้นะคะทุกคนยิ่งจะทำช่วยให้อ่าช่วยให้ผมนะคะแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักดูเป็นมีมีมีสปริงในตัวค่ะ